กระบี่มือหนึ่ง
พี่คมสันคะ
ครับ
ถ้าพี่คมสันเนี่ยนึกถึงความสามารถด้านความแม่นยำเนี่ยพี่จะนึกถึงรูปแบบไหนคะ
อืม ความแม่นยำใช่ไหมอื
อืม
ม
พี่
ไม่ไม่ไม่ได้หลับเมื่อกี้พี่กำลังเข้าไปในคลังข้อมูลของพี่อยู่ไงนี่ไงนึกออกแล้ว
โอ้โห เออ
พี่หลิมครับคุณผู้ชมครับแชมป์แม่นหนังสติ๊กของเราไงคุณผู้ชมจำได้ไหมพี่หลิมเนี่ยนะเทพขนาดเปลวเทียนเนี่ยนะยิงหนังสติ๊กไปปุ๊บดับงี้เลยอ่ะเออหรือว่าเปียคิดว่าจะมีคนแม่นกว่านี้เจ๋งกว่านี้เก่งกว่านี้ฮะเออ
อืม อืมมีค่ะ
มีด้วยเหรอฮะ
มีค่ะคนนี้เนี่ยนะคะเทพไม่แพ้พี่หลิมเลยทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มาพร้อมกับหนังสติ๊กนะคะแต่ระดับความแม่นยำเนี่ยไม่แพ้อายุของเขาเลยใครจะไปเชื่อคะว่าคุณลุงวัยหกสิบสองปีนี่นะคะแต่ความแม่นยำและสายตาเนี่ยอยู่ในระดับ
อืม
the best เล
โอ้โห
ย
ไม่ได้มาพร้อมหนังสติ๊กแล้วจะเป็นเรื่องราวความแม่นยำแบบไหนอะเปียบอกเร็วๆดิพี่อยากรู้พี่ชอบเรื่องพวกนี้
ถ้าอย่างนั้นนะคะจับตาดูให้ดีนะคะว่าเขาจะมาพร้อมกับอุปกรณ์คู่ใจอะไรบ้างที่ม่อนวิวงามจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
อืม อยากดูอยากดู
กระบี่ท้าชิง
ที่อื่นอากาศร้อน แต่ที่นี่ม่อนวิวงามอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่งามปะล่ำปะเหลือ นอกจากวิวทิวทัศน์ที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี รายล้อมไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร ซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับที่เราจะมาตามล่าคนเก่งในหมู่บ้านแห่งนี้ และที่นี่หมู่บ้านแม่สาน้อยสถานที่ที่มีมือหนึ่งของเราซ่อนตัวอยู่ภายใต้หุบเขาและบ้านเรือนละแวกนี้ แต่เขาจะคือใคร จะทำอะไรจะอยู่ส่วนไหนเดี๋ยวเราไปรู้จักกันครับ ใบหน้าที่ดูจริงจัง นิ้วมือที่มีร่องรอยบ่งบอกถึงประสบการณ์และความชำนาญบรรจงค่อยๆพาค่อยๆเหลา เล็ง ขอแนะนำให้รู้จักกับ หยงช่อแซ่สง ลุงหยง หัดสะเทือนลมปาน ด้วยวัย หกสิบสอง ปีของลุงหยง ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตแต่อย่างไร แกยังคงเดินได้อย่างคล่องแคล่ว ทำงานอย่างแข็งแรง แต่ที่อัศจรรย์ไปกว่านั้นคือ ลุงหยงยังสามารถลงแข่งกีฬาที่ใช้แรงเยอะและอาศัยความแม่น อย่างกีฬายิงหน้าไม้ แบบที่เด็กหนุ่มเห็นยังต้องอาย
แข่งมา ตั้ง สิบสองหมู่บ้านมาแข่งกันแล้วก็เลย ถ้าเราได้ก็ถือว่าเรา ได้เหมือนกันเราก็ดีใจเหมือนกัน ก็ไม่ได้ซ้อมซ้อมบ่อยแล้ว ถึงเวลาก็ค่อยซ้อม ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอ
นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมบ่อย แกยังได้แชมป์ติดต่อกันมากว่า เจ็ดถึงแปด ปี โอ้โห เทพไปไหนครับเนี่ยลุง ทุกวันนี้แกก็จะฝึกนาย ลูกชายคนเล็กเพื่อขึ้นมานั่งแท่นแทน นั่น นั่น ดูลีลาลุงแกสักก่อน ถึงอายุมาก แต่แรงนี่ไม่มีตกเลยล่ะครับ
ชนะมานี่ก็ไม่มีใคร ไม่มีใครชนะลงแล้วนะมาตั้งหลายหลายปีมาแล้ว
เป็นยังไงล่ะ แหม มีคุยซะด้วย เดี๋ยวรู้กันครับ ว่าแค่คำคุยหรือคำจริง หลักสำคัญของการยิงหน้าไม้ให้แม่น ก็อยู่ตรงที่ลูกดอกเนี่ยแหละครับ ที่จะต้องเหลาไม้ไผ่ให้กลม เพื่อให้ทิศทางของลูกดอกที่ยิงออกไปนั้น มุ่งตรงไปยังเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ และเคล็ดลับสุดท้ายที่ไม่ลับ คือการนำไม้ไผ่มาถ่วงไว้ที่ข้างท้าย เพื่อเพิ่มความแม่นยำขึ้นอีกระดับ ต้องถามลุงหยงแล้วล่ะครับว่า เคล็ดลับของหน้าไม้ที่ดีจริงๆนั้นคืออะไร
ต้องต้นไม้แก่ๆ ไม้ไผ่ที่แก่ๆลูกจะได้หนักจะได้ไปตรงเป้า ทำให้มัน สองข้างนี้หนักเท่ากันมันก็แค่นี้ไม่มีอะไรมาก ทั้งสองข้างนี้ข้างนึงหนักมันก็ไม่ถูกละ ต้องให้สองข้าง หนักเท่ากัน ถูกละ
เปิดประเดิมกับการทดสอบความแม่นด้วยระยะทาง สิบห้า เมตร กับเป้าที่คนสายตาดีๆยังต้องท้อ มาดูกันว่าลุงหยงจะสามารถไหม ลุงหยงทำการขึ้นสาย ซึ่งจะต้องใช้เท้าช่วยเป็นแรงต้านในการดึงสายขึ้น พร้อมอยู่ในท่าเตรียมพร้อมที่มั่นคง จิตนิ่ง เล็งเป้า แล้วยิง อือหือเข้าจุดสีดำเลยครับคุณผู้ชม ถ้านับแต้มบอกเลยว่าได้ถึงเจ็ดคะแนน เป็นยังไงล่ะนี่แค่เริ่มต้นนั้นเนี่ย
นิ้วกำอันนี้กลัวมันลั่นไปก็ต้อง
เห็นลุงยิงว่าง่ายทีมงานของเราเลยขอศึกษาจากลุงและโชว์ให้ดูกันสักหน่อยแม่ และดูสิครับ แค่ขึ้นสายแขนนี่ถึงกับสั่นเกร็งกันเลยทีเดียว เอาแล้วไงท่าดีใช้ได้ <laughs> สมาธิมาแล้วมือก็สั่งยิงแบบสองครั้งติดแต่ก็ไม่เฉียดเข้าไปในวงสีดำแม้แต่น้อย <laughs> แบบนี้สงสัยต้องขอสมัครเป็นลูกศิษย์ของลุงแกอีกสักคน ที่ผ่านมาเป็นการยิงในแนวระนาบก็ว่ายากแล้วที่จะยิงให้แม่นแต่คราวนี้ขอเปลี่ยนแนวเป็นทางลาดชันประมาณ สี่สิบห้า องศา กับการยิงจุดดำที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงแค่ ห้า เซนติเมตร ลุ้นไปพร้อมกันครับว่าแรงโน้มถ่วงของโลกจะทำอะไรลุงหยงแกได้หรือไม่ ขนาดนั่งขึ้นสายยังต้องทรงตัวให้อยู่บนทางลาดชันพอสมควร ยืนอยู่ในท่าพร้อมยิง สายตามองตรงไปข้างหน้า ตาห้ามกระพริบ พร้อมก็เหนี่ยวไกออกไป ทีเดียวเท่านั้นเข้าเป้าของเราไปแบบชิวๆโอ้ยสุดเทพเลยครับลุง ความยากของมันก็อยู่ที่แรงของการยิงลูกที่ออกไปที่จะสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลก แต่อย่างที่บอกแล้วครับ แรงโน้มถ่วงทำอะไรลุงหยงแกไม่ได้จริงๆ ยังครับที่ผ่านมายังแรงไม่พอ เราขอเพิ่มความแรงของกระสุนลุงกับโจทย์อันท้าทายด้วยการยิงลูกแอปเปิลที่เล็กด้วยระยะการยิง สิบ เมตร ในเวลาเที่ยงที่เป็นอุปสรรคต่อการยิงเป็นอย่างสูงเพราะความร้อนจะทำให้ไม้อ่อนตัว ส่งผลต่อแรงดีดไม้ที่จะทำให้ไปได้ไม่ไกล บททดสอบในครั้งนี้ที่ลุงหยงไม่เคยลองมาก่อน มาเอาใจช่วยลุงกันครับว่าแกจะผ่านด่านนี้ไปได้หรือไม่ เมื่อขึ้นสายไว้เรียบร้อยก็อยู่ในท่าเตรียมพร้อมที่ขาซ้ายและมือซ้ายนำหน้า นิ้วโป้งมือขวาอยู่ที่ไกลพร้อมจะเหนียวตลอดเวลา ดูจากสีหน้าและความตึงเครียดณขณะนี้แม่บอกเลยว่าลุงหยงแกเอาจริงครับ ถึงกับปักคาลูกแอปเปิ้ลเลยล่ะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าสายตาของคุณลุงแกนั้นไม่แพ้เด็กหนุ่มแต่อย่างไรทั้งเร็วทั้งแรงทั้งแม่น แบบนี้ทำได้ไงครับเนี่ย
ตอนนั้นไม่ต้องหายใจเลย ทำให้มือแข็งอย่างนี้นะ ก็เล็งให้มัน หลัง ลูกดอกมันตรงเป้าเลยก็ค่อยบิดลงก็ลั่นไปเอง มันก็ถูกละ
นั่น นั่นแค่เล็งให้ตรงเป้าก็ถูกเลย ถ้าไม่ใช่คุณลุงหยงพูดใครจะทำได้กันล่ะเนี่ย แต่ถ้าใครที่คิดว่าแน่กว่าแชมป์คนนี้ของเราไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนตำบลไหนเราจะไปตามหา แต่ตอนนี้ต้องขอสู้ฮกให้กับเขาคนนี้ครับ หยงช่อแซ่สง ลุงหยง หัดสะเทือนลมปราณ
โอ้
ลุงหยองลุงหยองลุงหยอง
อืม โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอะไรพี่คมสัน
อะไร
อะไรนี่คือกำลังจะซ้อมยิงหน้าไม้เหมือนลุงหยงใช่ไหม
นี่สู้กับลุงหยงอยู่ในจินตนาการเลยเปียะ คือตอนแรกเนี่ยพอเห็นลุงแกยิงแล้วสวยไงเท่ไงเราก็กะจะสู้กับลุงแกไง
เออเออ เออ
พอยิงยิงยิงไปชักนึกได้
เออ
ฉกคิดขึ้นมาได้ว่าสังขารของเราไม่ไหวไงแค่ง้างออกมาเนี่ยนะมันต้องใช้ความแข็งแรงมากนะเพราะฉะนั้นปล่อยให้ลุงแกได้แชมป์ไปเถอะไม่สู้หรอกสู้ไม่ไหวโอ้ย
อ๋อ กว่าลุงหยงนะคะจะแม่นอย่างกับจับวางขนาดนี้นะคะก็ต้องอดทนฝึกฝนหมั่นฝึกซ้อมเหมือนกันนะพี่
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากบอกน้องๆหนูๆเยาวชนทุกๆคนเลยนะครับถ้าขยันจริงๆรักจริงๆหมั่นฝึกซ้อมจริงๆเนี่ยนะครับไม่ว่าอยากจะทำอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จแบบลุงหยงได้อย่างแน่นอนฮะสู้เขาครับน้องๆพี่ไม่ไหวแล้วต้องฝากน้องอืม
เฮ้ แข็งแกร่งยังกับหลุดออกมาจากในหนังเลยใช่ไหมล่ะครับ
โอ้โห โอ้นี่คุณคุณคุณเป็นมนุษย์อะไรครับเนี่ย
เป็นชุดเกราะครับผม
ไอเนี้ยนะที่บอกว่าชุดเกราะเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหมันอลังการงานสร้างเหลือเกิน
กระบี่มือหนึ่ง